โดยจังหวัดบึงกาฬครับมีการจัดพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์พระราชทาน พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจุมพจน์ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์พระราชทาน พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร มีความหมายว่าพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีการจัดพิธีปลูกพร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที โดยจังหวัดบึงกาฬประกอบพิธีปลูกที่โครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ภายในศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬ ได้รับความเมตตาจากพระราชภาวนาโสพล หรือหลวงปู่เทพาภูริปัญโย เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ เจ้าอาวาสวัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสาพระราชทานและประชาชนร่วมในพิธี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ้าหน้าที่อาราธนาศีล พระสงฆ์ให้ศีล ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และอัญเชิญพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรไปยังมณฑลปลูกในเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬได้ปลูกต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูป เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนประชาชน ได้ร่วมรับชมวิดีทัศน์ธรรมนาวาวัง เรือหลวงแห่งธรรม ซึ่งเป็นธรรมะพระราชทาน เนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลและเพื่อความพ้นทุกข์ สำหรับต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยประทับและตรัสรู้ โดยต้นโพธิ์เปรียบได้กับพุทธ อุเทสิกะเจดีย์หรือสิ่งที่สร้างขึ้นโดยเจตนาอุทิศแด่พระพุทธเจ้า ทำให้พันธุ์ของต้นพระศรีมหาโพธิ์กลายเป็นพันธุ์ต้นไม้ที่เป็นที่เคารพนับถือของชาวพุทธนับแต่ครั้งพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน โดยวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต และพระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิญาลงกรณ์ หมายถึงพระศรีมหาโพธิ์อันงดงามด้วยพระปัญญาตรัสรู้ พร้อมทั้งยังพระราชทานต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และพระราชทานนามว่า พระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตร หมายถึงพระศรีมหาโพธิ์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ตลอดจนเป็นเครื่องเตือนใจในการน้อมนำหลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นด้วย ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าครับที่เกิดขึ้นที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬนะครับ ขณะเดียวกันก็เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นพร้อมกันทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ เมื่อวานนี้เป็นการปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่มีนามพระราชทานนะครับว่าพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรนะครับ อยู่ภายในสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ โดยพื้นที่สวนแห่งนี้นะครับในในอนาคตก็จะเป็นพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนนะครับ สามารถที่จะเข้าไป นั่งนะครับ เข้าไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ดูพันไม้ต่างๆนะครับ ที่จะมีการนำไปปลูกให้ได้ศึกษาเรียนรู้กัน โดยมีต้นพระศรีมหาโพธิทศมราชบพิตรเป็นศูนย์กลางของปริมณฑล นะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ ที่บริเวณศูนย์ราชการจังหวัดบึงกาฬอยู่ข้างๆกับศาลจังหวัดบึงกาฬนะครับ สามารถที่จะเดินทางเข้าไปได้ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา